สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ มาพบกับคนของก๋งใน EP ที่ 4 นะคะ อย่างแรกต้องขออภัยเป็นอย่างสูงมากๆนะคะ ที่ทำให้ทุกๆคนนะคะ รอนานมากๆเลยนะคะ ก็หลายปีแล้วเนาะ คือแบบผ่านไปแล้ว 1 ปี ทุกคนก็ยังถามว่า อาจารย์คะ คนของก๋ง EP ที่ 4 เมื่อไหร่จะมานะคะ จริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ทุกคนยังติดตามชมนะคะ แล้วก็รอรับชมคนของก๋ง EP ที่ 4 นะคะ ซึ่งใน EP ที่ 3 หนูก็จะเห็นแล้วนะคะวิธีที่อากงลงมาประทับร่างของอาจารย์เป็นยังไงนะคะ แล้ว EP ที่ 4 ก็บอกไว้ว่า อยากรู้ว่าเวลาที่อากงนะคะอากงนาจาซาไทจื้อเนี่ยลงมาทำงานอะไรบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาบอกให้กับทุกคนฟังว่า อาจารย์นะคะก็อยากจะเล่าประสบการณ์แบบนี้แล้วกันว่า ตั้งแต่อาจารย์ลงพระมานะคะ ก็อากงก็ต้องบอกว่าร่างกับพระนะคะ ต้องทำงานคู่กันได้นะคะ ก็คือง่ายๆ คืออย่างที่อาจารย์เคยบอกไปว่าร่างนะคะกับเทพเนี่ยก็คือร่างกับองค์เนี่ยจะต้องผสานเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ก็คือกายเป็นศิษย์จิตเป็นอาจารย์นั่นเอง คือเวลาที่ท่านลงมานะคะ ก็จะมีกายที่เป็นของอาจารย์ แต่ว่าอากงก็จะมาแค่จิตนะคะ ที่นำพาให้ทุกอย่างทำงานไปได้ หมายความว่าหลายคนถามว่าตอนที่ลงพระเนี่ยรู้สึกตัวไหมนะคะ ก็ต้องตอบตรงๆว่ารู้สึก ใครบอกไม่รู้สึก ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นอาจารย์รู้ค่ะ รู้ว่าข้างหน้าคือใคร อย่างเช่น ข้างหน้าคือพี่แนน แต่อาจารย์ไม่สามารถแนนไม่ได้ แต่แค่รู้สึกว่าอันนี้คืออากงนะ คือแกจะทำอะไรเราก็ต้องปล่อยให้แกทำ เช่น แกจะเอาเทียน แกจะใช้ธูป แกจะใช้หมอปิดหรือว่าพู่กันจีนอย่างนี้นะคะ ก็เราก็ต้องปล่อยท่าน ท่านจะเขียนอะไรเราก็ปล่อยท่านเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้องทำให้ร่างกับองค์นะคะ หรือว่าพระเนี่ยประสานเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ ถ้าเกิดประสานเป็นหนึ่งเดียวได้ค่ะ ทุกอย่างก็จะออกมาแบบ smooth มากๆนะคะ บางคนนะคะคือร่างยังมา คือร่างอยู่ได้ แต่ว่าพระยังมาไม่เต็มนะคะ แล้วบางทีมันเกิดการฝืนกันเกิดขึ้นนะคะ คือร่างกับพระยังฝืนกันอยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้การลงพระนั้นไม่เต็มแล้วมันก็เลยดูปลอมนะคะ คืออาจารย์ก็เลยต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องว่าอากงเนี่ยลงมาทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า คนเป็นเทพอะค่ะทำได้ทุกอย่างเหนือความคาดหมายนะคะ อย่างที่อาจารย์เคยบอกลูกศิษย์ทุกคนไปนะคะ อาจารย์ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไง แต่ว่าที่นี่นะคะอากงเคยสอนอาจารย์ว่า ถ้าวันนี้หรือเรียกตัวเองว่าอาจารย์ แปลว่า ปาฏิหาริย์ของอากงนาจาต้องบังเกิดขึ้นกับลูกศิษย์ให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะอากงนะคะลงมาทำงานอย่างเช่นเขาจะรู้เวลาของเขาว่าโอเคช่วงนี้นะคะ คือช่วง2ปีที่ผ่านมานะคะที่เราไม่ได้พบปะพูดคุยกันหรือว่าคนของกงใน EP นี้ ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่เยอะขึ้นนะคะอากงลงมาทำงานมากขึ้นอาจารย์ได้คุยกับอากงมากขึ้นสื่อกับอากงได้มากขึ้นนะคะต้องบอกแบบนี้เลยแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ว่า ช่วง2ปีที่ผ่านมานะคะ ที่เห็นว่าอาจารย์หายไปอะค่ะคืออาจารย์ก็มีงานที่อาจารย์ต้องทำด้วยเหมือนกันแต่ว่างานหลักๆอะค่ะไม่ใช่งานที่หาเงินนะแต่ว่าเป็นงานเทพนั่นเองนะอาจารย์ก็ร่วมสร้างอะไรมากมายแล้วก็ต้องเรียนวิชาอะไรหลายๆอย่างด้วยคืออาจารย์ก็ไม่ได้มีแค่อากงนาจาองค์เดียวนะคะแต่ว่าก็มีครูบาอาจารย์องค์อื่นหรือว่าเทพองค์อื่นที่อยู่ในร่างของอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าอากงนาจาซาไทจื้อก็ยังเป็นองค์ประธานในร่างอาจารย์อยู่ดีนะคะเวลาที่ทุกคนมานะคะตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าที่สำนักอาจารย์นะคะก็จะมีลงหน้าทองนะคะ พลักหน้าทองนะคะแล้วก็มีอ่างน้ำมนต์นะคะเสริมดวงสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาดวงนะคะเปิดไพ่ดูดวงนะคะรวมถึงถอนของต่างๆนะคะคือคนที่ทำเนี่ยก็คือมีแค่อากงนาจาซาไทจื้อนะคะที่ลงมาทำพิธีนี้ให้นะคะที่อื่นนะคะลงนะนะคะอาจจะต้องท่องคาถาอะไรมากมายถูกต้องไหมคะคืออาจารย์ขออนุญาตพูดแบบนี้ก่อนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะไม่ใช่ว่าฟังจากช่องอาจารย์ไปปุ๊บแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะการที่เราฟังอะไรไปนะคะเราต้องรู้จักแยบคายให้ได้นะคะว่าโอเคที่นี่เขาอาจจะเป็นแบบนี้ที่นั่นเป็นแบบนั้นนะคะคือแต่ละที่นะคะก็มี ความแตกต่างกันนะคะแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นชัดเจนอยู่แล้วเราจะไม่เอาที่อื่นมาเปรียบเทียบกับของตัวเองเราจะไม่เอาที่ของตัวเองไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะคะถ้าใครรู้จักอาจารย์นะอาจารย์ไม่เคยพูดถึงใครหรือไม่เคยก้าวล่วงถึงบุคคลที่3นะคะดังนั้นเนี่ยการรับฟังคลิปนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนว่าอาจารย์ไม่ได้มาทำหน้าที่นี้เพื่อหวังเงินจากใครนะคะการทำพิธีต่างๆก็มีจำนวนครูที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ทุกคนที่มาก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะส่วนมากคนที่มาหาอาจารย์หรือมาหาอากงจะได้อะไรกลับไปบ้างอากงมีหน้าที่ลงมาเพื่อสั่งสอนหรือว่า เป็นแสงสว่างในการนำทางให้กับชีวิต ลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะคนที่มาเนี่ยบางคนอาจจะติดหนี้กรรมอะไรหลายๆอย่างหรือว่าติดกรรมอะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้แต่ว่าอากงก็จะคอยบอกว่าตอนนี้หรือเป็นแบบนี้นะตอนนี้หรือเป็นแบบนี้นะสิ่งที่ลือควรทำคืออะไรนะคะอากงไม่ได้ลงมาทำงานแค่ตอนกินเจนะคะตอนกินเจช่วง10วันเนี่ยต้องบอกนี้ว่า10วันที่ท่านลงมาค่ะคือท่านไม่ได้ขออาจารย์ลงมาทุกวันบางครั้งถ้าเกิดว่าอาจารย์ติดภารกิจต่างๆก็ ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าจะต้องถือศีลกินเจให้ท่านนะคะแต่ว่าท่านลงมาเพื่อต้องการที่จะลงมาโปรดลูกศิษย์ทุกๆคนมาอวยพรให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนเหมือนกันลงมาทำ ภารกิจบางอย่างเช่นแทงปากหรือว่าอิวเก้งนะคะที่เป็นการแห่รอบเมืองคือทุกคนเนี่ยจะมาตั้งโต๊ะเพื่อรอเทพถูกต้องไหมคะนั่นหมายความว่า ทุกคนที่มารอเทพอะค่ะคือบางคนอาจจะมีเคราะห์อาจจะมีกรรมอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเจอเรื่องไม่ดีเวลาที่ได้เจอองค์เทพอะค่ะที่มาประทับทรงในร่างจริงๆอะค่ะองค์เทพที่เขาแทงปากเขาไม่ได้แทงเพื่อความเท่แต่ว่าการแทงปากหรือการเอาของมีคมอะค่ะแทงไว้กับตัวหมายความว่าของไม่ดีอะค่ะจะไม่เข้าตัวร่างนะคะอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2คือท่านจะขอแบกความเจ็บทุกอย่างของมนุษย์หรือเหล่าศิษย์ทุกคนเอาไว้กับตัวเขาเองนะคะโดยที่จะประทานพรสิ่งดีๆกลับไปให้ นี่คือความหมายนะคะดังนั้น ไม่ได้ลงมาทำงานแค่ตอนกินเจนะคะอย่างเดียวแต่ว่าเวลาอื่นๆเนี่ยอาจารย์ก็ ให้เวลากับอากงได้ลงมาพบปะลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็จะมีการแวะเวียนมาเยี่ยมหรือว่าอยากมาหาเวลาที่มีปัญหานะคะก็อยากจะเสริมอะไรอากงก็เสริมให้หน้าทองที่ทุกคนมาลงนะคะรวมถึงดาราหลายๆคนนักการเมืองหลายๆคนรวมถึงบุคคลต่างๆนะคะที่มาแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ลงให้คนอื่นเห็นนะคะก็อากงก็เป็นคนมาลงให้ก่อนที่จะลงคืออากงเขาก็จะทักก่อนนะคะว่า ตอนนี้หรือเป็นแบบนี้หรือเปล่า ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง หลังจากนี้จะเจออะไรบ้างชีวิตนี้เจออะไรมาบ้างก็จะให้กำลังใจกลับไปให้แนวทางการแก้ไขชี้ช่องทางชี้แสงสว่างในการนำทางให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนก่อนที่จะทำพิธีต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการลงนะของอากงก็คืออากงจะลงมาเพื่ออัดพลังแล้วก็ลงนะไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นอาจจะต้องนับแผ่นทองว่า ต้องลงกี่แผ่นนะแต่ของอากงนะคะลงเต็มแผ่น ต้องเป็นทองคำเปลวนะคะที่ ทองคำเปลวจริงๆนะคะสำคัญที่สุดคือไม่หวงนะคะคือบางคนอย่างเงี้ยค่ะคือเขาต้องเสริมเสน่ห์ นาจาเป็นเทพแห่งเสน่ห์อยู่แล้วนะคะผู้หญิงบางคนเนี่ยต้องเสริมเสน่ห์แกก็จะลงตามจำนวนที่แกอยากจะลง บางคนจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราชการหรือตำแหน่งหน้าที่แกก็จะลงที่บ่าให้เพื่อให้ทุกคนมีตำแหน่งนะคะมีอำนาจมีวาสนาบางคนต้องการที่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายท่านก็จะลงให้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่แกไม่มาท่องอะไรมากมายนะคะคือแกอัดพลังไปเลยคือหมายถึงว่าลงไปแล้วสามารถใช้ได้จริงนะคะต้องบอกแบบนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านลงมาทำงานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่มีคนเจ็บหรือว่าคนที่เขาติดหนี้กรรมต่างๆ อากงก็จะเป็นคนลงมาเพื่อถอนของให้นะคะถอนออกให้อัดพลังให้ทำหลายอย่างมากค่ะไม่ได้แบบว่าทำแค่อย่างเดียวนะคะดังนั้นต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าใน EP นี้ อาจารย์สื่อกับอากงได้เยอะขึ้น มากๆแล้วก็รับรู้ได้ว่า อากงคือของจริง นะคะ คืออากงคือของจริงในร่างอาจารย์จริงๆ แล้วก็มีใครหลายๆคนนะคะที่เดินเข้ามาในแบบสำนักอาจารย์แล้วก็แบบ เป็นอาจารย์เหมือนกัน เป็นอาจารย์ของอาจารย์นะคะ พอมาเจอที่สำนักปุ๊บ เข้ามาปุ๊บปั้งเจออากงเลย เห็นเลยว่าแบบนี่คือนาจาซาไทจื้อจริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกแบบนี้ว่า เวลาที่เราจะศรัทธาใครอะค่ะ เราจงศรัทธาจากใจที่บริสุทธิ์นะคะ อย่าศรัทธาแบบ ศรัทธาตามคนอื่น หรือเราทำตามคนอื่น มันไม่ได้ผลอะไรนะคะ แต่การจะศรัทธาอากงอะค่ะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ว่าหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่เป็นลูกศิษย์แล้วมาดูดวงนะคะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลกันมากนะคะ แล้วเขาก็อยากจะมาหาอากงมากๆ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อยากจะมาพบปะ อาจารย์ มาพบปะอากง มาพบปะครูบาอาจารย์ อยากมาเยี่ยมเยียนนะคะ แต่ว่ามาไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกล มันสามารถที่จะวิดีโอคอลกันได้ หรือว่าโทรศัพท์กันได้ หลายคนนะคะที่ต้องการกำลังใจนะคะ อาจารย์ก็ให้กำลังใจผ่านทางโทรศัพท์ไปเหมือนกันจากการดูดวงนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดที่อาจารย์รู้สึกได้ว่าทำไมอากงถึงมีอยู่จริง เพราะว่าสิ่งที่อากงพูดกับอาจารย์มาตลอด มันไม่เคยไม่เกิดขึ้นเลย มันเกิดขึ้นทุกอย่าง และเป๊ะทุกอย่าง ลูกศิษย์หลายคนนะคะ ที่ไม่เคยเจออากง แล้วมาหาอากงมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า ต้องบอกว่าอาจารย์รู้สึกดีมากๆแล้วกันนะคะ ที่วันนี้อาจารย์มีอากงอยู่ในร่างของอาจารย์ เพราะว่าถ้าวันนี้อาจารย์ไม่มีอากงนาจาซาไทจื้ออยู่ในร่างอาจารย์ อาจารย์ไม่รู้เลยว่าชีวิตนี้อาจารย์จะเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้การที่อาจารย์พูดแทนตัวเองว่าอาจารย์ได้อะค่ะ เพราะว่าอาจารย์มีครูบาอาจารย์ที่ดีคอยนำทางและชี้นำทางให้กับอาจารย์ แล้วคำสอนของอาจารย์ที่อาจารย์สอนกับลูกศิษย์นะคะ เป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องเจอมาก่อน หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าทุกอย่างที่อาจารย์เคยเจอมาตลอด 30 ปีนะคะ ในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเจอคนหักหลัง ไม่ว่าจะเจอเล่ห์เหลี่ยมอะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นบททดสอบที่อากงให้อาจารย์เจอ แล้วต้องแก้ไขทุกอย่างให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแก้ไขทุกอย่างได้ เราจะสามารถนำคำสอนทุกอย่างที่เราพบปะพบเจอไปสอนคนอื่นได้ และสามารถพูดให้เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นต่อไปได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่การอ่านตำราและเอามาพูดต่อ การอ่านตำราค่ะ อ่านยังไงก็ได้นะแต่พูดกี่ครั้งก็คงไม่เหมือนเดิม ถ้าลืมก็คือต้องกลับไปอ่านใหม่ แต่ว่าอันนี้คือการประสบพบเจอจริงๆ ดังนั้นต่อให้พูดอีก10ครั้ง100ครั้ง มันก็คือการพูดเหมือนเดิม และคำสอนของอากงก็มีอยู่ไม่มาก คำสอนที่สำคัญที่สุดของอากงนะคะ คือขอให้ลูกศิษย์ทุกคนมีสติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติ เราจะมีปัญญา แต่ถ้าเรามีแค่สติ เราไม่มีปัญญา เราก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเรามีเพียงปัญญาแต่ขาดสติก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี แต่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องมีสองสิ่งที่ประกอบคู่กันคือสติและปัญญานั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ อาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนนะคะกำลังประสบพบเจอกับเรื่องราวร้ายๆหรือ เจอเรื่องไม่ดี หรือกำลังคิดไม่ดีกับตัวเองอยู่ อยากให้คำพูดหรือคำสอนของอากงในประโยคนี้ทำให้ทุกคนดีขึ้นนะคะ จากประโยคที่อากงลงมาบอกอาจารย์แบบนี้ว่า มีวันหนึ่งนะคะที่อาจารย์เนี่ยจมปลักอยู่กับอดีต ทุกคนไม่มีใครดี 100% ถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากบอกทุกคนนะคะก็คือ ในวันนั้นอาจารย์ร้องไห้หนักมากๆ เราก็รู้สึกว่า ทำไมฉันแย่จังเลย ทำไมฉันแบบ ฉันอยู่กับอดีตแบบนี้มาตลอดเลยอะ ทำไมมันถึงแบบ ทำไมมันถึงจะต้องอยู่แบบนี้ไปตลอด เสียงสวรรค์ก็ลั่นเข้ามาในหูแบบนี้ค่ะว่า อาหมวย หรือเลิกร้องไห้ได้แล้วนะ ร้องไห้ทำไม ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าคิดไปเองเปล่าวะ หรือว่าเสียงอากงจริงๆ แกก็พูดต่อว่า ไม่มีใครอ่ะไม่เคยล้มหรอกนะ ไม่มีใครดี 100% ไม่มีใครไม่เคยผิด ไม่มีใครไม่เคยพลาด ไม่มีใครไม่เคยเดินหลงทาง ไม่มีใครไม่เคยเสียใจ แต่ถามแบบนี้ว่านาฬิกาเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้าหากวันนี้นาฬิกาเดินหน้า แปลว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ถูกต้องไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่นาฬิกาเดินหน้าแล้วเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ได้คือลือต้องยอมรับความจริงให้ได้ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันจบลงไปแล้ว แล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก ถ้ามันทำได้ทุกคนคงสามารถกลับไปแก้ไขตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่ควรจะทำต่อมาหลังจากการยอมรับความจริงให้ได้ก็คือ เมื่อยอมรับได้ก็ต้องสำนึกผิดให้ได้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเราผิดจริงๆไหม บางครั้งการที่เรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนหรือคนหลายๆคนนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีความผิดแค่คนเดียว มันอาจจะผิดกันทั้งคู่หรืออาจจะผิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้เราสำนึกในกรรมสำนึกในบาปได้หรือสำนึกในสิ่งที่ตัวเองเคยทำได้ ไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดก็ตามนะคะ อย่างน้อยเราก็ยังได้สำนึก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสำนึกผิดได้ยอมรับความจริงได้ เราแค่ช่างแม่งค่ะ ว่ามันไม่สามารถกลับไปย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะยอมรับความจริงสำนึกผิดให้ได้แค่นี้คือฟ้าให้อภัยแล้วหลังจากนั้นคืออาจารย์ช่างแม่งทุกเรื่องเลยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจมปากอยู่กับอดีตได้เท่านั้นเองนะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกทุกคนแบบนี้เหมือนกันว่าไม่มีใครไม่เคยเดินพลาดค่ะไม่มีใครไม่เคยล้มแต่ถ้าวันนี้คุณล้มคุณต้องลุกให้ได้ มันไม่มีใครอยู่กับเราตลอดเวลาไม่มีใครช่วยเราได้ 100% เพราะฉะนั้นอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจนะคะทำอะไรไม่ได้ครูบาอาจารย์ไม่ทิ้งลูกศิษย์แน่นอนขอแค่ถ้าหากว่าเรากำลังเจอเรื่องร้ายๆหรือเราไม่รู้ว่าเราจะพูดกับใครนะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกลูกศิษย์ทุกคนแบบนี้ว่า อาจารย์ออยยังผ่านมาได้แล้วทำไมลูกศิษย์อีกหลายๆคนถึงจะผ่านมันไปไม่ได้ แล้วถ้าวันนี้ทุกคนมีปัญหาอาจารย์ออยนะคะ ในนามอาจารย์ออยนะคะหรือกี่ตองออดิโอนะคะในร่างอากงนาจาซาเทจื้อองค์นี้ ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะคะสำคัญไปกว่านั้นนะคะ การที่อาจารย์มาไลฟ์หรือว่าการที่อาจารย์อัดวิดีโอลงคลิปต่างๆนะคะต้องบอกความจริงแบบนี้ว่าหลายคนถามอาจารย์ว่า อยากเป็นลูกศิษย์อากงอยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ต้องทำอย่างไรนะคะอากงพูดเสมอตั้งแต่ครั้งแรกๆตั้งแต่ไลฟ์เลยนะคะว่า จะเป็นลูกศิษย์อ้วนเนี่ยไม่มีใบสมัครนะคะอาจารย์ไม่มีใบสมัครให้ทุกคนมานั่งเขียน แต่ทุกคนที่เข้ามาชมในบารมีของอากงและศรัทธาในบารมีอากงคือลูกศิษย์อากงทุกคน และอากงก็สอนอาจารย์แบบนี้นะคะว่าไม่ว่าใครจะมาก่อนหรือใครจะมาหลังหมายถึงลูกศิษย์นะใครจะมาก่อนหรือใครจะมาหลังหรือจะมาเวลาไหนก็ตาม จะเป็นลูกศิษย์เก่าหรือจะเป็นลูกศิษย์ใหม่ทุกคนคือลูกศิษย์ทุกคนต้องรับทุกอย่างที่เท่าเทียมกันนะคะดังนั้นวันนี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกทุกคนแบบนี้ว่าขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่รอติดตามชมในคลิปของอาจารย์นะคะว่าอากงกับอาจารย์เจอกันได้ยังไงนะคะอากงทำงานอะไรบ้างนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้สำนักอาจารย์ทำอะไรบ้างทำอะไรอยู่นะคะดังนั้น หากใครนะที่มีปัญหาหรือว่าต้องการการช่วยเหลือหรืออยากจะตรวจชะตาดวงหรืออยากจะเสริมดวงลงนะหน้าทองพลักหน้าทองหรืออาบน้ำมนต์เสริมดวงชะตาหรือว่าป่วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะคะก็สามารถมาที่สำนักอาจารย์ออยลิโอได้นะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะตอนนี้ก็เปิดสำนักอย่างเป็นทางการแล้วนะคะล่าสุดนะคะวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะอาจารย์ได้ทำการ มีพิธีกรรมนะคะไหว้ครูใหญ่ประจำปี 2566 เป็นปีแรกของสำนักอาจารย์ออริโอครั้งแรกในชีวิตของอาจารย์นะคะก็ยิ่งใหญ่สมกับบารมีนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าไม่มีอะไรคือเรื่องบังเอิญทุกอย่างคือเทวดาจัดสรรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งใจทำอะไรให้กับครูบาอาจารย์ด้วยใจที่บริสุทธิ์และความตั้งใจนะคะอาจารย์เชื่อว่าปาฏิหาริย์ต้องบังเกิดกับทุกคนแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะก็อาจารย์ออยนะคะก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนมากๆนะคะที่ยังติดตามอาจารย์ออยลีโอนะคะมาตลอดเลยนะคะแล้วก็เวลาที่ไลฟ์นะคะก็เข้ามาส่งสติกเกอร์หรือว่าเข้ามาทักทายพูดคุยกับอาจารย์ตลอดนะคะ คือวันแรกที่เห็นอาจารย์เป็นยังไงนะคะวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังเป็นอาจารย์ออยคนเดิมนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าคิดถึงลูกศิษย์ทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนรอนาน EP 5 จะไม่ทำให้รอนานแบบนี้นะคะสัญญาสัญญาสัญญานะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิป EP ที่ 4 นะคะก็มาพูดถึงเรื่องของการทำงานของอากงนะคะว่าอากงทำงานอะไรบ้างนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับลูกศิษย์ทุกคนนะคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามอาจารย์ออริโอเสมอมานะคะยังไงฝากกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะคลิปต่อไปนะคะก็จะได้มีการ แจ้งเตือนเกิดขึ้นนะคะจะได้ไม่ต้องพลาด EP ที่ 5 นะคะว่า EP ที่ 5 อาจารย์จะพูดถึงอะไรนะ หรือว่าเคสต่างๆของลูกศิษย์ใน EP ที่ 5 เนี่ย จะเป็นเรื่องราวของใครอาจารย์จะเอาเรื่องของใครมานำเสนอให้ลูกศิษย์ทุกคนได้ฟังบ้างปาฏิหาริย์ของอากงเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์นะคะอยากรู้ว่าแม่นไม่แม่นยังไงนะคะก็กดที่ LINE แอดได้เลยนะคะแอดอาจารย์ออยลิโอนะคะก็จะมีแอดมินคอยตอบลูกศิษย์ตลอดนะคะทุกคนที่ไม่ว่าจะทำแท้งนะคะหรือว่าติดกรรมเรื่องสินบนนะคะหรือว่าต้องขอขมาครูบาอาจารย์อย่างไรนะคะติดกรรมอะไรก็ตามแต่นะคะเมื่อเปิดไพ่มาแล้วนะคะไพ่ก็ไม่โกหกนะคะอาจารย์ก็จะบอกลูกศิษย์ทุกคนแบบไม่กักนะคะแล้วก็ให้แนวทางที่ดีกลับไปด้วยนะคะยังไงฝากอาจารย์ออยลิโอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วพบกัน EP 5 ค่ะ บ๊ายบาย